คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัด เพลินเพชรนะครับ พุทธมณฑลสาย 5 นครปฐมนะครับ วันนี้มาติดตามเรื่องราวที่ ลูกศิษย์หลวงปู่สวงนะครับนะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่สวงจะมาทำกระท่อมหลวงปู่สวงที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มีอะไรบ้างนะครับแล้วด้วยความศรัทธานะครับย้ำว่าทำด้วยใจนะครับ คุณผู้ชมนะครับ มาทำกระท่อมหลวงปู่สวงที่วัดเพลินเพชรคือพี่เทอมนะครับ แล้วก็ ทีมงานนะครับเนาะสายบุญหลวงปู่สวง ทำถวายหลวงปู่สวงโดยเฉพาะเลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ พี่เทอมมาทำที่นี่นะครับ นี่ซื้อเล็กมาแล้วนะครับ ก็มาดูว่าจะมาทำกระท่อมแบบไหนอะไรยังไงตรงไหนอะไรยังไงนะครับเอ็ดก็ได้มาติดตามที่นี่ด้วยนะครับ เพราะว่าวัดที่นี่นะครับมีเจดีย์ใหญ่แล้วก็ พร้อมที่จะเปิด ให้ หลายคนหลายท่านนะครับ ที่สายหลวงปู่สวงนะครับ ไม่ว่า ทางพม่าหรือคนไทยเขมร ลาวนะครับ อยู่แถวนี้สามารถมาไหว้หลวงปู่สวงได้อยู่ใกล้ๆนะครับ พุทธมณฑลสาย 5เห็นว่าซื้อเหล็กมาแล้วนะครับเนี่ยโอ้ สาธุสาธุเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ เนี่ยครับ ดูทะเบียนรถ ทะเบียนรถคนเหล็กมาทำกระท่อมหลวงปู่สวง เชื่อว่าหลวงปู่จะชอบให้อะไรที่แปลกๆนะครับอ่ะ เนาะ วัดเพลินเพชรนะครับ คุณผู้ชมโอ้โห1612โอ้ ทะเบียนสวยเนี่ย1612ครับ เตรียมที่จะทำกระท่อมหลวงปู่ ทำกระท่อมหลวงปู่ที่วัดเพลินเพชรนะครับ นครปฐม สาธุ ครับ วันนี้ก็เตรียมเหล็กนะครับเนาะเตรียมแล้ว มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะทำสวัสดีครับผม
สวัสดี
ครับสวัสดีครับวันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
นี่ละกระท่อมหลวงปู่สวงล่ะ
กระท่อมหลวงปู่สวงนะ
ต้องเตรียมไว้พรุ่งนี้ลูกน้อง งดโรงงานที่ทำหยุดก็เลยต้องเอามันมา
เอามาไว้ก่อน
แต่เราต้องทำก่อน
ทำก่อนอ๋อจะทำมาที่
อุปกรณ์ก่อน
อุปกรณ์ก่อน <laughs> สวัสดีอาจารย์ด้วยทางนู้นด้วย โอ้ลุยเองเลยเนาะนี่
ใช่ครับต้องลุยเองเลยครับ
อันนี้ไม่ใช่แสดงนะอันนี้คือเอาจริงนะครับนี่ <laughs> เอาจริงแล้วเนี่ยตัวเย็กนะ
ขวัญเต่าครับ
พี่อาจารย์พิษณุ
สร้างอาสมหลวงปู่สวง
อ๋อไล่ที่แล้ว
ใช่ ผู้สร้างอาสมหลวงปู่สวง
ครับ
ให้สำเร็จลุล่วง ที่วัดเพลินเพชร
โอจะเป็นช่างเองเลยไหมครับวันนี้
ต้องเป็นช่างกันเองเลยครับ
ช่างกันเองช่วยกันสร้างเองแล้วเนาะอ๋อ
ต้องช่วยกันสร้าง
ช่วยกันสร้าง ซื้อเหล็กมาพร้อมแล้วนะครับเนาะเชื่อม
ทะเบียนรถวัดไปเอา
ทะเบียนรถไปเอากระท่อมหลวงปู่612 612ครับที่นี่ก็มีเจดีสวยนะครับเนาะ เจดีที่วัดเพลินเพชรนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้าใครยังมากราบก็มากราบไหว้ได้นะครับที่นี่ พุทธมณฑลสาย 4นครปฐมนะครับเนาะ ก็ร่มรื่นดีนะครับที่วัดเวลามีงานนี่คนเยอะมากนะครับโดยเฉพาะงานกฐินที่ผ่านมา เนาะทางชาวไทยชาวพม่าและก็เขมร สวยลาวนะครับ <laughs> มาที่นี่ประจำเดี๋ยวมาดูว่าพี่เทอมจะ อธิษฐานขอหลวงปู่ตรงไหนที่จะทำกระท่อมหลวงปู่ไว้เพื่อให้ หลายคนหลายท่านจะมากราบไหว้ ก็หลวงปู่สวงองค์นี้ก็มาจากช่างยุทธนะครับที่ปั้นอยู่ตอนนี้นะครับไม่รู้จะมาช่วงไหนนะครับปั้นจากช่างยุทธกำลังปั้นอยู่ครับ เดี๋ยวมีงานบวงสรวงนี่จะมาถ่ายทำให้ FC ได้ชมอีกนะครับ
ที่จะสร้างบ้านข้างหลังเนี่ยนะ
ครับ
เป็นรถทะเบียน1612
สวยไหมครับเนี่ยทะเบียนรถเนี่ย
ทะเบียนนี้สวยมากเลยนะครับ
สวยมากเลย
ขนอุปกรณ์มานี่เป็นกระท่อมทั้งหลังของอาจารย์บุญเติม จะสร้างกระท่อมหลวงปู่สวง กำลังทำพิธีเพื่อจะบวงสรวง ก่อนที่จะตั้งกระท่อม
ครับ
ท่านอาจารย์บุญเติม
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถที่ขนของมาทั้งหมด
สวัสดีครับพี่เทอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เทอมทำอะไรครับ
วันนี้ได้เลิก ก็มาดูสถานที่วันนี้ได้มาซื้อเหล็ก ที่จะสร้างกระท่อมหลวงปู่วัดเพลินเพชร แล้วจะทำการบวงสรวงวันที่ 19 ตรงกับงานประจำปีวางศิลาฤกษ์โบสถ์สร้างโบสถ์หลังใหม่ วันนี้ผมเทอมอรมัย และศิษยานุศิษย์นายพิษณุขวัญเจ้า
ครับสวัสดีครับ
ได้มา
สาธุสาธุ
ร่วมบุญจะทำการ <coughs> บูชา เจ้าทุ่งเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่ณวัดเพลินเพชรแห่งนี้ เพื่อจะเปิดบารมีหลวงปู่สวง ให้ได้ทราบกันและจะได้สร้างกระท่อมหลวงปู่และองค์หลวงปู่สององค์ เป็นสองอริยบทอีกองค์แรกเป็นองค์ที่จับหัวญาติโยมมาไหว้หลวงปู่เป่าให้พรและอีกองค์หนึ่งถือต้นข้าวเป็นองค์ที่ให้โชคให้ลาภ บัดนี้ถึงเวลาแล้วเป็นวันดีวันเสาร์ <coughs> ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ปีเถาะ ซึ่งตรงกับปีเกิดของข้าพเจ้าในเทอมอนามัย วันนี้ได้เวลาแล้วลูกจะทำการ เปิดทิศเปิดทาง เปิดเจ้าทุ่งเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่ณสถานที่บริเวณวัดเพลินเพชรแห่งนี้ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันขออนุญาตสถานที่นี้ สร้างกระท่อมหลวงปู่สวงและองค์หลวงปู่สวงรูปหล่อเพื่อให้ผู้คนญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมบุญในงานบุญ สร้างโบสถ์วางศิลาฤกษ์และ องค์พระปฐมเจดีย์ทาสี เป็นสิริมงคลขอให้บารมีปู่สวง ได้เปิด ให้ <coughs> ทุกคนได้เห็นได้รับได้รู้ มากราบไหว้ขอพรก็ขอให้มีแต่ความโชคดีกลับไป เพื่อได้สร้างบุญใหญ่ร่วมกันทั้งพรหมเทพเทวดาเจ้าทุ่งเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่สถานที่แห่งนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันดี วันที่ข้าพเจ้าได้นำรถ <coughs> ของทางวัดเพลินเพชรได้ใบบรรทุกเหล็ก เพื่อซื้อ หมายเลขทะเบียน 1612 และได้เปิดฝาM100ถวายหลวงปู่ 216 ขอให้ <coughs> พรหมเทพเทวดาที่ดูแลปกปักรักษาหลวงปู่สวงประทานพรโชคลาภให้
216 216 นะครับ
โชคขอลาภ
ศิษยานุศิษย์ทุกคนได้รับรู้ในวันนี้ นะครับเดี๋ยวเปิด
ให้ดูให้ดูให้ดู
ให้ดูชัดๆนะ
ถ่ายให้เห็นดูนะ
จ้ะ
ได้มาร่วมบุญกัน เดี๋ยวจะจุดธูปบอก สถานที่เขาก่อน
265
เดี๋ยวขอเวลาจุดธูปแป๊บหนึ่ง รุ่นแรกเนี่ยที่ทุกคนปู่ย่าตายายสมัยก่อนท่าน
อะไรครับเนี่ย
สีฝัดข้าว
ได้สร้าง ฝัดข้าว
โอ้สีบัตรข้าวข้าวน้ำดีพอดีเลย
นี่
นี่เห็นไหม
เออเนาะ
มีของเก่าให้ดูนะ
ของทางวัด ของเก่าแก่200 ปี
โอ้200 ปี
ตอนนี้ผมทำการเปิดนะมาที่โลกสันเจ้าหันหน้าไปทางนี้
เปิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อ่ะโต นะโมพุทธ
ปะตวีคงคาพระภุมะเทวาขมามิหังอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภุมะเทวาขมามิหังอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัตวีคงคาพระภุมะเทวาขมามิหังบัดนี้ข้าพเจ้าในเทอมอนามัยขอเปิดเจ้าทุ่งเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่ณสถานที่วัดเพลินเพชรแห่งนี้ขออนุญาตเปิดทิศเปิดทางสร้างบารมีให้กระท่อมหลวงปู่สวงได้สำเร็จด้วยเรื่องดีและ <coughs> ได้สร้างองค์ปู่ รูปหล่อสององค์ขอความสำเร็จนี้จงเกิดขึ้นให้กับญาติโยมทั้งหลายและศิษยานุศิษย์ FC ทุกท่านที่ได้รู้ได้เห็นในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันเสาร์ข้าพเจ้าในเทอมอนามัยได้มาเปิดขออนุญาตเจ้าทุ่งเจ้าที่สถานที่แห่งนี้ เพื่อ <coughs> วาง ซื้ออุปกรณ์เหล็กโครงสร้างต่างๆ ทั้งหลาย และได้ขออนุญาตวันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ศิษยานุศิษย์และเพื่อน บ้านจะมาร่วมสร้างกัน โดยไม่ได้นัดหมาย มีความปลื้มปิติจะมาสร้างบุญร่วมกัน ขออนุญาต <coughs> สถานที่ดั้งเดิม <coughs> ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ช่วยเปิดทิศเปิดทาง เปิดโชค เปิดลาภเปิดชัยยะเมตตาบารมี ด้วยครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้าศรัทธามาตลอด ขอบูชาองค์บรมครูปู่สวงพระโพธิโตนะโมโพธิสตโต มหาคุโน มหิทธิโก มหาราโภอหังปูเชมิ
มหาลาโภ อหังปูเชมิ
สิทธิราโภ
สิทธิลาโภ
นิรันต
นิรัน